คันนี้เป็นชุดแต่งเหล็กรอบคันด้วยนะ120นะครับเสริมสกู๊ปนะครับเป็นในส่วนของสกู๊ปแต่งนะเพิ่มมิติของตัวรถให้มันดูสูงแล้วก็ดูใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับตัวรถเนี่ย ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยยก2นิ้วนะครับ สวัสดีครับผมตั้มนะผมที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับเดี๋ยววันนี้พาพี่ๆนะครับมาดูรถแต่งหล่อนะคันนี้เดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยเป็นตัวสปอร์ตนะครับเป็น Next Gen Sport หล่อๆแบบนี้นะครับผมตกแต่งเท่ๆนะเดี๋ยวตั้มมาพาพี่ๆไปดูทีละจุดเลยว่า ตกแต่งแบบนี้นะครับแต่งอะไรมาบ้างนะครับผม คันนี้นะครับเป็น Next Gen ตัวสปอร์ตนะครับเป็นขับเครื่อง2ล้อนะครับผม ราคาอยู่ที่ 974,000 บาทนะเป็นราคาใหม่ภายในปีนี้นะครับผมเพิ่งปรับเพิ่ม 10,000 บาทนะครับจากราคาเก่านะครับคันนี้ก็ตกแต่งนะด้านหน้านะครับมีการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับผมซึ่งตัวสปอร์ตเนี่ยมันจะเป็นกระจังหน้าดำสีเงานะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัว Raptor นะครับเป็นสีดำด้านเลยนะตัดกับตัวสีรถเทาดำนะครับดูดุดูเข้มนะครับผมเสริมมาในส่วนของตัวครอบไฟนะครับ ครอบไฟหน้าไฟท้ายนะครับเรามีมาให้เลยแล้วก็กันชนหน้านะครับเด่นๆแบบนี้เป็นงานของ Hamer รุ่น Blue Bar Series คันนี้ก็ดุดุเดือดๆนะครับผมเน้นเท่ๆอยู่แล้วนะเป็นชุดแต่งเหล็กนะครับผมคันนี้เป็นชุดแต่งเหล็กรอบคันด้วยนะ120นะครับเสริมสกู๊ปนะครับเป็นในส่วนของสกู๊ปแต่งนะเพิ่มมิติของตัวรถให้มันดูสูงแล้วก็ดูใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้จะเลือกเป็นลายม้านะครับสามารถทำสีได้นะแต่นี้ก็ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมตัดกับสีดำด้านนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะคันนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับขับสบายนะครับขับลุยก็ได้นะครับขับเที่ยวก็ดีนะด้านข้างนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนในส่วนของตัว คิ้ว ล้อแต่งนะครับอย่างของเดิมเนี่ยจะไม่มีมาให้นะครับก็ติดเพิ่มนะครับเพื่อให้รับกับตัวล้อที่เป็นแบบขนาด oversize นะครับเป็นยาง mud terrain นะครับ ยางตัวนี้จะเป็นยางไซส์33นะครับคูณ 12.5 นะครับ R20 ล้อแม็กเป็นออฟเซ็ต -44 นะครับเป็นล้อลายสวยๆแบบนี้เป็นของ Predator นะฮะ ยางก็เป็นยาง Aston นะครับผม ก็เป็นยางลุยนะครับดึกดอกหนาเท่ๆแล้วก็บวกกับตัวล้อนะครับตัวรถเนี่ย ทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยยก2นิ้วนะครับถัดมาด้านข้างนะครับคันนี้ก็ตกแต่งนะครับมีติดหลังคาแต่งนะปกติตัวสปอร์ตจะไม่มีมาให้นะครับอันนี้ก็ติดเป็นของแต่งเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ติดสติกเกอร์เท่ๆเลือกลายได้นะครับอันนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นลาย adventure นะเป็นสายลุยท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับก็เลือกเป็นลายนี้เลยแล้วก็มีตัวเบ้ารองเปิดประตูนะครับผมกันรอยด้วยนะแล้วก็บันไดข้างนะครับอันนี้เป็นงานของ Hamer นะครับเป็นงานเหล็ก ซึ่งตัวนี้มันดีข้อดีนะครับอยู่ที่ตัวด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นเวลาเราเปิดประตูเนี่ยจะมีไฟ2พื้นด้านล่างนะครับช่วยเสริมเข้ามานะเพื่อความปลอดภัยเวลาเราลงจากรถด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นงาน แข็งแรงนะครับเวลาเราขับไปเบียดอะไรพวกนี้เราไม่ต้องกลัวเรื่องเบียดมาถึงตัวถังรถนะตัวนี้จะรับรองไว้ก่อนเลยนะ ถัดมาด้านหลัง ล้อ เหมือนกับด้านหน้านะ องศาความยื่นของรถก็นิดนะเพราะว่าเป็น feel เมกานะครับก็ feel ออฟโรดเมกาเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยก็ล้นๆเท่ๆนะครับผมเพิ่มความหล่อของตัวรถแล้วก็ผู้ขับขี่ด้วยนะครับ ถัดมาด้านหลังนะครับคันนี้ก็ติดแผ่นครอบนะครับฝาท้ายเป็นทรงแบบ F150 นะตัวนี้ก็เป็นแบบทรงแบบ Raptor ตัวนอกนะครับตรงเนี้ยทำสีได้เราสามารถทำสีเพิ่มเติมให้ตัดกับตัวรถได้นะครับตัดกับสีเทานะให้มันเข้านะครับบวกกับตัวกันชนหลังของ Hamer นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Nova นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นยอดฮิตเลยนะครับสำหรับกันชนของ Hamer เนี่ยก็จะเข้ารูปแล้วก็แข็งแรงนะแบรนด์ Hamer เป็นแบรนด์ที่เหล็กหนาแข็งแรงที่สุดนะครับ หนามากนะบอกก่อนเลยว่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเป็นเว้าพวกเซ็นเซอร์อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่มีเซ็นเซอร์ก็สามารถใช้งานได้เลยนะแล้วก็มีไฟส่องท้ายนะครับไฟส่องท้ายนี่บอกก่อนเลยว่าสว่างมากนะครับใช้งานง่ายด้วยนะแล้วก็มี warranty ให้อยู่แล้วนะครับมี QR code สามารถสแกนได้เลยนะ warranty ของตัวรถ ซึ่งตัวนี้นะครับถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนชอบการแต่งแบบแนวนี้นะแคปรูปมาเลยแล้วก็เดี๋ยวทักข้อความตั้มมานะครับสอบถามข้อมูลได้แต่งแบบนี้แต่งได้ทุก เป็นว่าเป็นรุ่นสปอร์ตอย่างเดียวนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวตั้มขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอตั้มใหม่รถสวยๆอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Say they wanna party with the crew. Okay. I just gotta tell you with a view. Okay. Tell me what you really wanna do. Okay. All your friends bad, I don't wanna choose. Don't make me.